สวัสดีครับ อาจารย์และเพื่อนๆทุกคน ผมเอ็กเทนกุเรที่จิตโท วันนี้จะมานำเสนอ scenario ที่ 3 เรื่อง Antibiotic for Appendicitis ก็อย่างที่ทราบกันดีก็คือ gold standard ของการรักษาโรค appendicitis ก็คือการผ่าตัด appendectomy นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดกันถึง role ในการใช้ antibiotic ในการรักษา appendicitis นะครับ ก็ขอเกริ่นก่อนนะครับ ในวันที่ 5 เดือนเมษายน ปี 2012 ทาง Robo Team ได้ทำการศึกษา study เรื่องการใช้ antibiotic ในการรักษาโรค appendicitis แทนที่จะเป็นการใช้การผ่าตัดหรือ appendectomy นะครับ ผลปรากฏว่าการใช้ antibiotic เนี่ยมีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยครับ โดย study นี้เนี่ยมีผู้ป่วยเข้าร่วมทั้งสิ้น 900 คนครับ แบ่งออกเป็น 470 คนใช้ antibiotic และ 430 คนใช้การผ่าตัดครับ การใช้ antibiotic ครับ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จใน 1 ปี 63%ครับ เมื่อเทียบกับการผ่าตัด การใช้ antibiotic เนี่ยลด complication ได้ครับ ถึง 39%หลังจากที่เอาผู้ป่วยที่ต้องผ่าตัดภายหลังออกครับ โดย 1 ใน 5 ของผู้ป่วยที่ใช้ antibiotic มีอาการกลับมาใหม่ แล้วต้องกลับไปโรงพยาบาลทั้งสิ้นเป็น 19%ครับ ก็คือ 19%มี complicated appendicitis ครับ โดยระยะเวลาที่อยู่ในโรงพยาบาลนั้น ทั้งสองกลุ่มไม่ต่างกันครับ ผมก็ได้หา paper มาเพิ่มเติมนะครับ paper ที่ผมได้หามาเนี่ย เป็น systematic review เรื่อง antibiotic treatment and appendectomy for uncomplicated acute appendicitis in adults and children ซึ่งได้ publish ใน Annals of Surgery ในเดือนธันวาคมปี 2019 นะครับ ใน paper นี้ก็ได้เลือกทำการรีวิว 20 publication ที่มีการเปรียบเทียบระหว่างการใช้ antibiotic และการใช้การผ่าตัดในการรักษาโรค appendicitis นะครับ Study นี้ก็ได้เปรียบเทียบระหว่างการใช้ antibiotic กับการรักษาด้วยการผ่าตัดในโรค acute appendicitis ครับ โดยใช้ outcome ทั้งหมด 5 outcome ได้แก่ outcome แรก การประสบความสำเร็จในการรักษาโดยที่ไม่มี complication ครับ outcome ที่ 2 คือประสิทธิภาพในการรักษา โดยการติดตาม follow up 1 ปีครับ เช่นการใช้ antibiotic จะติดตามว่าจะเกิดการ recurrence หรือไม่ครับ outcome ที่ 3 คือการเกิด complicated appendicitis with peritonitis ต่อมาครับ outcome ที่ 4 คือ complication หลังจากการใช้ antibiotic หรือการผ่าตัดครับ แล้ว outcome ที่ 5 คือ complication จากการผ่าตัดครับ ซึ่งในการใช้ antibiotic จะดูว่า complication การผ่าตัดหลังจากที่ antibiotic ใช้ไม่ได้ผลเป็นยังไงครับ ผลของการเปรียบเทียบระหว่างการใช้ antibiotic กับการผ่าตัดนะครับ เราพบว่า success rate กับ treatment efficacy ของการใช้ antibiotic นั้นต่ำกว่าการผ่าตัดนะครับ ส่วนเรื่องของการเกิด complicated appendicitis with peritonitis ตามมานะครับ ก็อาจจะพบว่าการใช้ antibiotic อาจจะเกิดมากกว่าการผ่าตัด แต่เนื่องจาก confidence interval คร่อมหนึ่งจึงเรียกไว้ว่าไม่สำคัญทางนัยสถิติครับ แต่ที่อยากให้เห็นก็คือเรื่องของ complication ครับ เรื่อง complication ในการใช้ antibiotic นั้นต่ำกว่าการผ่าตัดอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นผู้ป่วยที่ใช้ antibiotic มาก่อน แล้วจึงผ่าตัดมาทีหลังเนื่องจาก antibiotic ใช้ไม่ได้ผล ก็พบว่ามี complication เทียบเท่ากับการผ่าตัดตั้งแต่เริ่มได้เลยนะครับสำหรับส่วน secondary outcome ของ study นี้นะครับ ก็ได้แก่อันแรก ค่าใช้จ่ายที่ใช้ครับ ค่าใช้จ่ายที่ใช้ของการใช้ antibiotic นั้น ต่ำกว่าการผ่าตัดอย่างชัดเจนเลยครับ อันที่ 2 ระยะเวลาในการอยู่โรงพยาบาลครับ ทั้งการใช้ antibiotic และการผ่าตัดนั้น ใช้ระยะเวลาในการอยู่โรงพยาบาลพอๆกันนะครับ อันที่ 3 คือ quality of life ครับ เนื่องจากแต่ละ study นี้มีสเกลที่แตกต่างกัน จึงไม่สามารถระบุได้ชัดเจนครับ เราก็สามารถสรุปได้ว่าการ delay การผ่าตัด appendectomy ในผู้ป่วยที่ใช้ antibiotic รักษาเป็นอันดับแรกนั้น ไม่ก่อให้เกิดภาวะแทรกซ้อนหลังการผ่าตัด มากไปกว่าการเลือกผ่าตัดเป็นอันดับแรกก่อนเลยครับ และถ้าหากการใช้ antibiotic รักษาประสบผลสำเร็จนั้น complication ที่เกิดขึ้นก็น้อยกว่าการผ่าตัดด้วยครับ นอกจากนี้แล้ว ตามที่ Health Economic Modeling ได้ระบุว่าการผ่าตัดนั้นจะเป็น preferred strategy เฉพาะเมื่อการรักษาโดยไม่ผ่าตัดร่วมกับการใช้ antibiotic นั้น มีความล้มเหลวใน first hospitalization และมี recurrence rate สูงกว่า 56%แต่จากข้อมูลในการศึกษานี้พบว่า การรักษาด้วยการไม่ผ่าตัดนั้น ถือเป็นวิธีที่มี cost effectiveness สูง โดยมี one year recurrence rate ที่ 32.2%ซึ่งต่ำกว่าที่ระบุไว้ จึงเรียกได้ว่าการผ่าตัดนั้นไม่ถือเป็น preferred strategy ในผู้ป่วยที่ใหญ่ที่เป็น uncomplicated appendicitis ครับ ถึงอย่างไรก็ดีก็ต้องโน้ตไว้ว่า study นี้ศึกษาเปรียบเทียบระหว่างผู้ป่วยที่เป็น uncomplicated เท่านั้นนะครับ ถ้าผู้ป่วยมาด้วย complicated appendicitis นั้น ข้อมูลจาก study นี้อาจคลาดเคลื่อนไปได้นะครับ ถึงคำถามที่ว่าเราจะสามารถใช้ antibiotic ในการรักษาภาวะ acute appendicitis ได้ไหมนะครับสำหรับผู้ป่วยที่ไม่ต้องการผ่า appendectomy นั้น การใช้ antibiotic ในการรักษา ก็ถือเป็น option ที่มีความปลอดภัยอยู่นะครับ แต่ผู้ป่วยควรได้รับการ inform ว่าการใช้ antibiotic นั้นอาจจะ fail ภายใน 18 ชั่วโมง และอาจจะต้องผ่าตัดเพิ่มเติมภายหลังได้นะครับ สำหรับผู้ป่วย uncomplicated appendicitis เนี่ย การใช้ antibiotic ในการรักษาก็ไม่เพิ่ม perforation rate ตามมา และถ้าเกิดจะต้องแบบ appendectomy ตามมาภายหลัง ก็ไม่เพิ่ม risk ของ post operative complication นะครับ เพราะงั้นเราอาจจะเลือกใช้ antibiotic เป็นอันดับแรกในผู้ป่วยที่มี uncomplicated appendicitis ได้นะครับ รวมถึงการใช้ antibiotic นั้นก็มี cost effectiveness สูงด้วยครับ ถึงอย่างไรก็ดี ก็ต้องขึ้นอยู่กับภาวะของผู้ป่วยด้วยนะครับ ถ้าผู้ป่วยมาด้วยภาวะไส้ติ่งแตก หรือ complicated appendicitis นั้น เราก็อาจจะต้องรีบผ่าตัดเพื่อ correct ภาวะนั้นอย่างรวดเร็วได้นะครับ ส่วนถัดมาคือเรื่องของโควิด -19 ในปัจจุบันนะครับ ภาวะโควิด -19 ในปัจจุบันนี้ และการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 จะมีผลต่อโรคและการรักษา appendicitis อย่างไรนะครับ Paper ที่ผมได้หามาคือ Increasing Incidence of Complicated Appendicitis During COVID-19 Pandemic ซึ่ง publish ใน American Journal of Surgery ปี 2021 หรือปีนี้ครับ Study นี้ก็เปรียบเทียบระหว่างผู้ป่วย 2 กลุ่ม คือผู้ป่วยในช่วง 2018 ถึง 2019 คือช่วงที่ยังไม่มีโควิดระบาด และผู้ป่วยในช่วง 2020 ที่มีโควิดระบาดแล้วครับ เปรียบเทียบกัน 2 กลุ่มว่ามีจำนวนผู้ป่วยที่เป็น uncomplicated appendicitis กับ complicated appendicitis หรือพวกภาวะไส้ติ่งแตก มีแกงกรีนนะครับ ผลก็ปรากฏว่าผู้ป่วยที่มาในช่วงโควิด -19 นั้น มีจำนวนมากขึ้นที่จะเป็น complicated appendicitis และก็น้อยลงที่จะเป็น uncomplicated appendicitis ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าผู้ป่วยในช่วงโควิด -19 นั้น มาหาหมอช้าลง และทำให้เกิดภาวะ turn จาก uncomplicated เป็น complicated appendicitis มากขึ้นนะครับ เนื่องจากเรื่องนี้มีความน่าสนใจ ผมจึงได้หาข้อมูลเพิ่มเติม และพบ paper นี้คือ Public Perspective on Decisions About Emergency Care Seeking for Care Related to COVID-19 During the COVID-19 Pandemic ซึ่ง Publish ใน JAMA Network ในเดือนสิงหาคม 2021 นี่เองครับ Study นี้ได้ทำการเก็บข้อมูลออนไลน์ ในช่วงมิถุนายนปี 2020 คือช่วงที่มีโควิดระบาดอยู่สูง โดยมีผู้ที่เข้าร่วมคือ ผู้ที่มีอายุมากกว่า 18 ปี และไม่เคยมีโควิด positive มาก่อนครับ โดย study นี้ให้สถานการณ์สมมุติมา 2 อย่าง คือสถานการณ์สมมติที่ผู้ป่วยมีอาการของ myocardial infarction และสถานการณ์สมมติที่ผู้ป่วยมีอาการของ appendicitis โดยบอกถึงว่าถ้าหากผู้ป่วยไปที่ Emergency Department นั้น จะมีโอกาสที่ลดอัตราการตายของอาการนี้ได้ โดยที่มีโอกาสในการจะติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มสูงขึ้นครับ ผลปรากฏพบว่า 1 ใน 4 ของผู้ป่วยที่มีอาการ appendicitis นั้น ให้ความสัมพันธ์กับการหลีกเลี่ยงการ exposure ต่อโควิด -19 ใน Emergency Department มากกว่าการไปหาการรักษาภาวะ appendicitis นะครับ ถึงอย่างไรก็ดี study นี้ก็มี limitation หลายอย่างครับ อันได้แก่ ผู้ที่เข้าร่วมการวิจัยนั้น เป็นเฉพาะผู้ที่อยู่ในประเทศอเมริกา มีจำนวนของผู้ที่เข้าร่วมที่เป็นผู้สูงอายุคือมากกว่า 60 ปีอยู่น้อย คำถามที่ถามในการวิจัยนี้อาจจะไม่ครอบคลุมชัดเจนพอ และในช่วงที่ถามนั้นคือช่วงมิถุนายน 2020 นั้น concern ในเรื่องของโควิด -19 อาจจะเปลี่ยนแปลงไปถ้าเทียบกับในปัจจุบันได้ครับ รวมถึง situation ที่ได้กล่าวมานั้น เป็นแค่ situation สมมุติขึ้นมา ถ้าหากเกิดเป็น situation จริง อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงได้นะครับ แม้จะเป็นสถานะสมมุติ แต่เราก็เห็นได้ว่า ในช่วงที่มีการระบาดของโรคโควิด -19 นี้ ผู้ป่วยที่มีอาการ life threatening condition เช่น myocardial infarction หรือ appendicitis นั้น 1 ใน 4 ก็อาจเลือกที่จะไม่มาโรงพยาบาลได้ เนื่องจากกลัวที่จะติดโควิด -19 ได้ครับ ข้อมูลเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าการระบาดของโรคโควิด -19 นั้น ส่งผลกระทบต่อโรค acute appendicitis ผู้ป่วยที่มารับการรักษาโรงพยาบาลมาช้าลง ทำให้มี delay treatment และเกิดมีภาวะ complicated appendicitis ตามมาได้มากขึ้นครับ ดังนั้นแล้ว ระบบสาธารณสุขควรมีการสื่อสารข้อมูล ถึงภาวะที่ต้องรีบมาโรงพยาบาลเช่น appendicitis นี้ให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้ผู้ป่วยที่มีอาการจะสามารถมาโรงพยาบาลได้อย่างทันท่วงที ในยุคที่มีโควิด -19 ระบาดนี้ครับ นอกจากนี้แล้ว การที่มีวัคซีนป้องกันโควิด -19 อย่างแพร่หลายนั้น อาจช่วยให้ผู้ป่วยนั้นตัดสินใจที่จะมาโรงพยาบาลได้มากขึ้น และทำให้แพทย์สามารถรักษา uncomplicated appendicitis ได้ก่อนที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงตามมาได้นะครับ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ